สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดแขกสีลมนะครับ คุณผู้ชมก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ ณเวลานี้ในการจัดการชุมนุมที่บริเวณวัดแขกสีลมนะครับ ก็มีผู้ชุมนุมนะครับที่เข้ามาที่บริเวณจุดนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ พาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับนักวิชาการนะครับ ที่วันนี้เข้ามาที่พื้นที่บริเวณ จุดชุมนุมนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าอาจารย์เองก็ไปสังเกตการณ์ในหลายจุดในหลายครั้งของการชุมนุมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์ว่ามองปรากฏการณ์การเคลื่อนไหวของ นิสิตนักศึกษาผ่านงานศิลปะ หรือวันนี้ที่เราเห็นกันก็คือว่าเป็นแฟชั่นของราษฎร เป็นรันเวย์ของราษฎรอาจารย์มองยังไงบ้างนะครับ
ครับผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจนะครับในฐานะ นักรัฐศาสตร์คือมาสังเกตการณ์นะครับดูความสงบเรียบร้อยทั่วไปดูท่าทีของผู้ชุมนุมดูข่าวสารที่ผู้ชุมนุมพยายามส่งออกมานะครับแล้วเราจะเห็นได้ว่าการชุมนุมในรอบนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าแจ้งกันล่วงหน้าไม่เท่าไหร่เนาะเพราะนั้นเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นกลุ่มมวลชนที่เดินตามกันมาอยู่แล้วนะครับเป็นมวลชนกลุ่มที่มีความเหนียวแน่นกับทิศทางของการชุมนุม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเห็น เรื่องของแฟชั่นเห็นเรื่องของความสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับในพื้นที่ชุมนุมจากเดิมเนี่ยเราก็จะเห็นข้อความก่นด่าประนามเรียกร้องใช่ไหมฮะแต่เราก็จะเห็นว่าในการชุมนุมวันนี้นะฮะมีความพยายามที่จะเอาศิลปะเข้ามานะครับมีความพยายามที่จะเอามิติทางวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง การชุมนุมจึงไม่ใช่การชุมนุมอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของเทศกาลนะครับผลของการสร้างการชุมนุมให้เป็นเทศกาลก็คือผู้ชมเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมได้มีความสนุกสนานไม่เคร่งเครียดนะครับอันนี้ผมคิดว่าก็เป็นแท็กติกหนึ่งซึ่งในความเป็นจริงแล้วแทบทุกกลุ่มใช้นะเพราะว่าในยุคของกปปสเนี่ยก็มีกลุ่มอาร์ตเลนนะครับที่ยกเอานะครับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งมานะครับมหาวิทยาลัยศิลปะแห่งหนึ่งมาแล้วก็มีศิลปินมีบรรดานักร้องมีนักแสดงนะครับเข้าร่วมแต่ว่าในการชุมนุมในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นศิลปินที่ทำงานกับผู้ชุมนุมมาตลอดต่อเนื่องแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะพบว่าเป็นประชาชนทั่วไปนะครับที่แสดงบทบาทของการเป็นคนเดินแฟชั่นแต่งตัว dress up ออกมานะครับคอสเพลย์ออกมาซึ่งผมคิดว่ามีมิติที่น่าสนใจมากขึ้น
อาจารย์เห็น มิติที่เกิดขึ้นใหม่ๆแบบนี้ครับอาจารย์
ครับ
กับการใช้ศิลปะหรือว่าวิธีการในการใช้ เรื่องที่อยู่ใกล้ตัวมาอธิบาย
ครับ
สภาพสังคมหรือว่า
ครับ
เรียกร้องอย่างนี้ครับอาจารย์ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เรียกว่าน่าจะน้อยครั้งนะครับที่เราเจอแบบ
ใช่
แล้วก็
ใช่
ในกระบวนการเคลื่อนไหวที่ผ่านมาเวลานี้ก็ศิลปินดาราก็คอเอาเยอะมากอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ผมคิดว่าเป็นธรรมชาติของทุกสังคมนะฮะที่ ผมเรียกว่าเป็น civilized mass หรือว่ามวลชนอารยะนะครับก็คือจากเดิมที่ เราจะเห็นได้ว่าผู้ชุมนุมเนี่ยนะฮะถูกเรียกว่าม็อบนะม็อบก็คือฝูงชนที่บ้าคลั่งนะฮะเราก็จะทำให้หลายคนเนี่ยคิดว่าการเข้ามาร่วมม็อบเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายเป็นเรื่องที่ไม่น่าเข้ามาร่วมใดๆนะครับแต่การที่นะฮะฝูงชน ที่บ้าคลั่งเหล่านั้นนะครับนะ ถูกมองอย่างเงี้ยนะฮะเขาพยายามนิยามตัวเองใหม่นะครับเอาศิลปะเอาวัฒนธรรมมาพูดเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้การชุมนุมเนี่ยมันดูซอฟต์ลงนะครับมันดูเป็นสิ่งที่น่าเข้าร่วมน่าเข้ามาดูติดตามถึงไม่เห็นด้วยเนี่ยก็มาดูนะครับแล้วข่าวสารที่เขาได้รับเนี่ยมันอาจจะเป็น สนับสนุนหรือต่อต้านอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิทธิของคนที่เข้ามาร่วมนะครับเพราะฉะนั้นเรามองสองด้านคือด้านหนึ่งก็คือว่าการใช้วัฒนธรรมเนี่ยมันกล่อมเกลามันทำให้มันซอฟต์ลงนะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็คือว่าคนที่มาดูเนี่ยก็ต้องมีวิจารณญาณพอสมควรว่าเขาจะเลือกรับสารอะไรแล้วผมคิดว่าการชุมนุมจริงๆเนี่ยอย่างที่ทาง ผู้สัมภาษณ์เนี่ยถามผมว่าแล้ว มันมีการชุมนุมอื่นไหมนะครับอย่างที่นำเรียนไปว่ากปปส.เองก็ใช้วัฒนธรรมอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะหลังจากรัฐประหารแล้วเนี่ยกปปส.ยังมีการระดม อะไรนะอาร์ตเลนนะครับมีการระดมเงินโดยการประมูลงานศิลปะนะฮะเพื่อไปทำมูลนิธิทำอะไรกันต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการชุมนุมในกลุ่มนี้เนี่ยเราก็เห็น movement ที่ จะเรียกว่าไม่ถึงกับคล้ายคลึงกันนะฮะแต่เป็นเรื่องของการนำเอาวัฒนธรรมเข้ามาใช้อย่างน่าสนใจแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจ
เรียกว่าใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการขับเคลื่อนทำให้มวลชนหรือว่าคนที่บางทีอาจจะยังไม่เคยมาร่วมชุมนุมหรืออาจจะตัดสินใจว่าเอ๊ะจะมาชุมนุมดีไหมเนี่ยอันนี้กลายเป็นความน่าสนใจอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เขากล้ามาหรือยังไงไหมครับอาจารย์
ครับ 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 ใช่ คือมันก็เป็นจุดที่อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่ามันเหมือน festival มันเหมือนเทศกาลนะครับเป็นเทศกาลซึ่งทุกคนคิดว่ามาแล้วก็สนุกไม่สนุกไม่รู้อะแต่มาดูก่อนนะครับแล้วตรงเนี้ยก็ขึ้นกับผู้จัดเหมือนกันว่าคุณสามารถส่งสารที่คุณต้องการบอกเล่าให้กับผู้ชุมนุมหรือเปล่าว่าบางคนเขาจะบอกว่าโอ้ยไม่มันไม่มีเลยหรอกคนก็แค่มาเที่ยวเล่นยามค่ำคืนของกรุงเทพเพราะว่าพื้นที่สาธารณะกรุงเทพมันน้อยใช่ไหมฮะพื้นที่ของการชุมนุมต่างหากที่เป็นพื้นที่ที่อยากจะมานั่งอยากจะมาสังเกตการมาสนุกสนานมาเฮฮากันนะฮะอันนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ตัวคนที่มาแล้วครับว่าจะรับอะไรกลับบ้าง ครับ
โอเคครับ
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
จบนักวิชาการครับเดี๋ยวเรา
อันนี้ ต่อจากนักวิชาการก็จะเป็น
ลองแนะนำหน่อย
พี่ประกิตกอบกิจวัฒนานะครับหรือที่ เราเรียกกันว่าป๋าแมวนะครับป๋าแมวก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านศิลปะงานอาร์ตพอสมควรนะครับวันนี้ก็เลย มาได้พูดคุยกับป๋าแมวป๋าแมวมองปรากฏการณ์ที่เห็นในวันนี้
เห็นในวันนี้เป็นไง
แปลกใหม่ไหม
คือถ้าสำหรับเมืองไทยผมว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ แต่ผมคิดว่าถ้าเมื่อเราเขาเรียกเรามองถอยออกไปก็เลยนะในโลก
ครับ
เนี่ยผมคิดว่าไอ้พลวัตเนี่ยมันเป็นก็เลยนะมันเกิดขึ้นมากมายในหลาย ๆ แห่ง
ครับ
ของโลกนะครับคือจริงๆศิลปะเองเนี่ยมัน คือเราต้องพูดถึงว่า ศิลปะและการเมืองเนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน
ครับ
เพราะว่า เรื่องหลักๆเลยเนี่ยของศิลปะก็คือว่า message ที่เขาต้องการสื่อสาร
ครับ
ถูกไหมครับ ทีนี้ไอ้รูปแบบของงานศิลปะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกนะเหมือนกระดาษห่อของขวัญนะแต่ว่า เรื่องใหญ่ที่สุดคือ message ที่เขาต้องการส่งสารออกไปหาคนที่เขาต้องการสื่อสารด้วย
ครับ
นะผ่านรูปโดยผ่านรูปแบบของงานศิลปะ
ครับ
นะครับ
แล้วที่ผ่านๆมามันก็มีการใช้ศิลปะนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ป๋าแมวมองว่ามันทำให้คนตัดสินใจที่จะเข้าร่วมง่ายขึ้นไหมในเชิงว่าแบบบางคนถ้าเป็น
ครับ
topic อื่นๆอาจจะดู hard hard สำหรับเขาแต่พอเป็นเรื่องศิลปะมันดูเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยากจะมาแจมอยากจะมาช่วยอะไรตรงนี้มันมีผลต่อการตัดสินใจไหม
ครับ
คืออันที่ผมอาจจะเห็นต่างนะคือผมคิดว่า คืออย่างที่ผมบอกว่าศิลปะเนี่ย มันเป็นเรื่องของ message ถูกไหมครับทีนี้ message เนี่ยมันต้องสอดคล้องกับผู้สารเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับผู้รับด้วยคือสารเนี่ยถ้าสมมุติว่าสารนี่มันเป็นสื่อที่สนับสนุนเผด็จการซึ่งผมอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้ผมก็ไม่เข้าร่วม
ครับ
เฮ้ยแต่สารเนี่ยมันพูดถึงเรื่องเสรีภาพสิทธิเสรีภาพหรือ เรื่องประชาธิปไตยผมอาจจะเข้าร่วมผมคิดว่าอันนี้อยู่ที่วิจารณญาณของผู้เสพหรือผู้รับสารมากกว่า
โอเคครับเดี๋ยวเราคุยกับอีกท่านหนึ่งครับ
โอเค ครับอันนี้เป็น
นี่3 คิวนะครับคุณผู้ชม
วันนี้มี3 คิว
พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องใช้ได้ครับพี่อันนี้พี่บัณฑิตเทียนรัตน์นะครับเป็น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อดีต
สวัสดีครับ
พิธีกรรายการแล้วก็ เคยทำมาหลายอย่างแล้วครับจนปัจจุบันนี้ก็
อ๋อเลยไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง
มา ครับ
แต่วันนี้ที่เราเจออยู่เป็นประจำ
ครับก็คือ
สื่อมวลชนเจอตลอดเวลาไปทุกการชุมนุม
ใช่ ก็คือการไปแจกขนม
อืม อ
นะครับเป็นืการแจก
ม
ไปทุกการชุมนุม
ผมมีตัวอย่างด้วยผมก็ได้มานะครับคุณผู้ชมนี่
อ๋อ อ๋อ
อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างของขนม
ตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่าง
อันนี้เล็ก
ที่พี่เขาแจกห่อมา
แจกสื่อมวลชนด้วยแล้วก็แจก
อย่างดี
อันนี้เป็นไซส์ S ฮะ
ไซส์ S นะครับ
ครับ
มันจะมี XL
ขนมอะไรครับพี่
ครับ
อันนี้เป็นขนมปังกล้วยหอม
ครับ
เกาลัดลูกเกดครับ
โอ้ มี3อย่าง
ก็จะชื่อยาวหน่อยใช่
ครับ
คือกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ครับ
ใช่แล้ว
อะไรทำให้ตัดสินใจที่จะ ลงมือมาแจกของแบบนี้ลงมือแบบช่วยกันแพ็คช่วยกันออกมาสนับสนุนการชุมนุมครั้งนี้ครับ
คือจริงๆแล้วเป็นสายกินนะฮะ
ครับ
คือตระเวนกินหาของอร่อยอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็เลยคิดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
ครับ
อายุอานามด้วยวัยด้วยอะไร
ครับ
นะฮะ <laughs> ก็จะเป็นห่วงเรื่องปากเรื่องท้องอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เห็นคุณทรายเขาทำก่อน
ครับ
แจกไอติม
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแหมกินไอติมอย่างเดียวมันใช่ไหมมันต้องมีขนมปัง
ใช่
เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมเอาขนมปังที่ผมทำอยู่แล้วว่าไปแจกคู่ไอติมดีไหมอะไรเงี้ย
ครับ
คุณทรายเขาบอกเอาเชิญเลย
ครับ
<laughs> ก็เลยสตาร์ทจากตรงนั้นที่ม็อบสกายวอล์ก
ครับ
จากนั้นก็มาเนี่ยวันนี้นับดูแล้วก็14ม็อบละ
ครับ
ที่เอามาทุกครั้ง
โอ้ 14ม็อบ
แต่ไม่ทุกม็อบเพราะว่าบ้านเรามีม็อบมากกว่านั้น
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะ100แล้วมั้ง
แล้วเวลาไปแจก
ครับ
feedback เป็นไงครับพี่เวลาที่เขาเห็นเราเอาอาหารไปให้หรือว่าบรรยากาศของการแบบมีน้ำใจต่อการช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยมัน
นะฮะ
feedback มันเป็นไงบ้าง
จริงๆเราเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าบางคนอาจจะนึกว่าแบบพอมีของแจกคนก็จะต้องแบบรุมกันหยิบหรืออะไรซึ่งจริงแล้วไม่จริงเลยไม่ได้มีความเป็นโรงทานโรงเจใดๆเขาจะเกรงใจก่อนเอ๊ะอะไรจะกินดีไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือหยิบอย่างเก่งก็ชิ้นเดียว
ครับ ครับ คุณจะบอกว่า คนไทยมีวินัยมากขึ้น
คิดว่า จะเรียกได้ว่าอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่าในม็อบเนี่ยเป็นอย่างนั้น
ใช่
นะฮะ
ถ้าวัดจากการชุมนุมรอบนี้นะครับ
ใช่
นอกจากเรื่องของการที่คนค่อนข้างเกรงใจในการที่จะหยิบของแล้วเนี่ยครับการเป็นแถวเป็นระเบียบเนี่ย
อืม
อืม
อันนี้เท่าที่ผู้
ครับ
วินัยวินัยวินัย
สื่อข่าวสังเกตค่อนข้างมีวินัยมากๆนะครับ
ใช่แล้วทุกคนมีความเกรงอกเกรงใจ
ครับ
หยิบอย่างมากก็ชิ้นเดียวหรือว่าถ้าหยิบ2ชิ้นเนี่ยเขาก็จะให้เหตุผลประกอบ
ครับ ครับ
เอาไปเพื่อนนะเอาไปอะไรอย่างนี้คือเราจะเห็นภาพอย่างนี้เยอะ
ครับ
ทีนี้พี่ไปมาหลายการชุมนุม
ครับ
movement หลายอย่างมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นไปจุดหนึ่งเดี๋ยวอีกสักพักมีการดาวกระจายนัดกันจุดนั้นมีแกงหม้อใหญ่มีวิธีการในการที่จะ
อืม อืม ใช่
เคลื่อนไหวเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งข้อเรียกร้องมองเห็น
ครับ
movement พวกนี้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่
อืม อืม คือแน่นอนรู้สึกเหมือนทุกคนก็คือว่า มันมาไกลมาก
ครับ
มันมาสูงมาก
ครับ
ไม่คิดว่าจะได้เห็นเนี่ยอย่างวันนี้เป็นต้นนะฮะการพูดเรื่องบางเรื่องแบบกลายเป็นที่สาธารณะ
ครับ
แล้วก็ แหมมันผมคิดว่ามันเป็นวิธีการนะ
ครับ
อย่างถ้าเป็น ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ de-iconize อะไรทำนองนั้นนะ
อ่าโอเค
คือเราเป็นคนที่เห็นด้วยกับวิธีการแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะเราเห็นว่ามันไม่ควรที่จะมีอะไรอยู่สูงกว่าหรืออะไรอยู่ต่ำกว่าจนเกินเหตุเพราะฉะนั้นการดึงลงมาให้มันอยู่ในระดับเท่ากันการมา make fun ทำให้มันสนุกทำให้มันตลกเนี่ย
ครับ ครับ
ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยเพียงแต่ไม่คิดว่าจะได้เห็นกับตาในช่วงชีวิตของเรานะฮะแต่ว่าพอได้เห็นแล้วเนี่ยมันยิ่งรู้สึกฮึกเหิม
ครับ ครับ
พอฮึกเหิมแล้วก็รู้สึกมีแรง
ครับ
เดี๋ยวมีแรงเราก็จะยิ่งกลับไปทำขนมปังมากขึ้นอีก
ครับ
นะฮะจากผลก่อน100กิโล
ครับ
เดี๋ยวข้างหน้าไม่แน่อาจจะมาแบบครึ่งตันอะไรอย่างนี้
ครับ เคยทำมากสุดกี่กิโลครับที่เอามาแจกเอง
นะฮะ ก็มากสุดก็100กิโล
โอ้
100 กิโล
นะเยอะนะ
เอาขนขึ้นรถมาแจก
ทำคนเดียวแต่ว่ามีคนช่วยหั่นช่วยแรป
โอ้ โอเค
แต่ว่าทำเนี่ยเราขายอยู่แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆวันละ
พี่ทีนี้
10ก้อน20ก้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าถามในฐานะคนไปม็อบมาหลายม็อบอะถามในฐานะผู้สังเกตการณ์ดีกว่า
อืม อืมอืมอืม
อ่า
มันก็มีคนอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาก็มองว่าเอ้ยดาวกระจายเคลื่อนไหวแบบนี้ทุกวัน
อืมอืม อืมอืม
เดี๋ยวการจราจรก็ใช้งานไม่ได้ไปปิดตรงนั้นไปปิดตรงนี้ในเชิงการจราจร
อืมอืมอืม
ถ้าอธิบายได้ในเชิงผู้สังเกตการณ์เราเห็นแล้วเราจะตอบคำถามพวกนี้ยังไงครับในอีกคนอีกมุมหนึ่งให้เขาเข้าใจ
อืม ผมคิดว่ามันเป็นพลวัตของการเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะฮะมีขึ้นบ้างลงบ้าง มีอะไรให้ลุ้นบ้างจะมากันไหมวะอะไรเงี้ยหรือว่ามีอะไรให้มันตกใจไปเลย big surprise ไปเลยว่าเฮ้ยมากันขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้นะฮะผมคิดว่าพลวัตเหล่านี้มันไม่ได้ผ่านการจัดตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกต้องแล้วที่มันเป็นแบบนี้นะฮะมันในทางหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเป็นกลยุทธ์ด้วยซ้ำไปสำหรับผู้ที่พยายามที่จะเข้ามาปราบการชุมนุม ใช่ไหมฮะบางอันเขาอาจจะเตรียมไว้ซะเต็มที่เลย
ครับ
ปรากฏว่าก็เก้อกันเป็นบังเกอร์กลับไปนะฮะหรือว่าโดนแกงอะไรกันไปมันมีการแหมใช้ศัพท์โบราณได้ไหม
ได้ได้
มันมีการเล่นเอาเถิดเจ้าล่อนะฮะเปิดพจนานุกรมนะถ้าไม่เข้าใจคำนี้ไม่รู้จะใช้คำไหนเหมือนกันมันมีการล่อลวงมันมีการอะไรผมว่ามันสนุกมันเป็นกลยุทธ์ของคนรุ่นใหม่จริงๆ
เออ ครับ ครับ ครับ
ซึ่งรู้สึกว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่มันจะฝ่อลงไป มันมีแน่
ครับ
แต่ถึงจุดนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันได้ผุดขึ้นมาแล้วอ่ะ
ครับ
หลังจากที่ทุกอย่างมันมาแกงกันขนาดนี้เนี่ยมันไม่มีวันหายไปไหนมันค่อยๆกระจายไปยังกลุ่มอื่นๆด้วยซ้ำอย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้ที่บางมหาวิทยาลัยประกาศออกมาแล้วว่าจะไม่มีโซตัส
ครับ
ประกาศแล้วว่าจะไม่ให้มีการแบบรับอะไรอย่างเงี้ยคือเหล่านี้เนี่ยมันเป็น เหมือนแบบพอเครื่องมันติดแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นความเร็วของรถมันวิ่งไปแล้วมันไม่มีอะไรที่จะเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
โอเค
นะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับพี่เกตขอบคุณมาก
นะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ครับพี่
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจอกันรอบหน้า
ครับ
ขนมปังเลยนะ
ขนมปังอร่อยมาก
ขอขนมปังคืนครับ
บีบซะบี้ไปหมดแล้วนะ
ต้องขอขนมปังคืนนะครับขอบคุณมาก
เจอกัน
ครับ ก็คุณผู้ชมครับก็เป็นการมองปรากฏการณ์แล้วก็ความเคลื่อนไหวจากทั้ง3คนนะครับมี1นักวิชาการนะครับแล้วก็ ป๋าแมวนะครับที่ เชี่ยวชาญในเรื่องของศิลปะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือในฐานะที่มาสังเกตการชุมนุมอยู่หลายครั้งนะครับเอาอาหารมาแจกนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราไปพูดคุยมาทั้งหมด3คนก็จะทำให้คุณผู้ชมได้ movement เห็น ความเคลื่อนไหวหรือวิธีคิดของคนที่มองเข้ามาในเชิงการจัดการชุมนุมนะครับคุณผู้ชม
ร้องเพลงนะคะสร้างสีสันให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็มี การจัดกิจกรรมตรงนี้โปสเตอร์ตรงนี้เนี่ยให้หมดนะครับให้หมดนะครับหลังจากจบกิจกรรมก็เนี่ยครับการชุมนุมของกลุ่ม คณะราษฎรหรือเรียกว่ากลุ่มราษฎรนะครับก็ยังดำเนินมาจนถึงเวลา 19:47 น.นะครับยังไม่มีความชัดเจนเรื่องเวลานะครับว่าจะยุติเมื่อไหร่อย่างไร เนี่ยครับผมชวนข่าวสดดูนิดนึงครับดูครับดูยาวไปนู่นเลยนะฮะเนี่ยเราต้อง
ยาวไปตั้งแต่ข้างหน้า
เป็นภาพประมาณ100ภาพนะครับที่ทางผู้ที่เก็บไว้ตั้งแต่วันที่19กันยาที่มีการจัดชุมนุมที่สนามหลวงได้ระบุว่าถ้าหลังจากวันนี้เนี่ยจัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยกทั้ง100ภาพนั้นให้ผู้ชุมนุมคนใดก็ได้สามารถเอากลับบ้านไปได้เลยถ้าเขาเอากลับบ้านได้นะครับ
อ๋อ โอเคครับ
เมื่อ
ก็คือจองเลยใครอยากได้ภาพไหนกลับบ้านสามารถจองได้
ครับ เดี๋ยวเราจะมี สัมภาษณ์พิเศษนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวเราอาจจะกลับมาพบกันอีกเพราะเรานัด
ครับ
น้องมายภัสรวดีไว้นะครับเราจะไปหาน้องมายนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ
อ๋อ พูดคุยกับน้องไมค์ภัสรวลีนะครับครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยว อาจารย์สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องมายนะครับเดี๋ยวเราขอพักสักครู่เดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
ครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้เดี๋ยวอาจจะมีการไปพูดคุยกับทางแกนนำที่กำลังมีประเด็นร้อนนะครับก็คือคุณไมค์ภัสรวลีนะครับซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มราษฎรที่กำลังจะถูกออกหมายเรียกในการชุมนุมที่หน้าสถานทูตเยอรมนีนะครับช่วงนี้ ผมเอกธนกรวงษ์ปัญญานะครับ content creator การเมืองของ The Standard ก็จะกลับมาพบคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
คุณอาม่าอยู่ตรงไหน